สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอกลยุทธ์การตลาดเชิงเนื้อหาเพื่อแนะนำประโยชน์ที่มากกว่าคู่แข่งของซันซิลกันค่ะ ซันซิลเป็นแชมพูที่ได้รับความนิยมมานานและมีหลากหลายสูตรที่ตอบโจทย์ความต้องการของผมแต่ละประเภทเช่นสูตรสำหรับผมแห้งผมมันหรือผมเส้นเล็กและสูตรสำหรับเพิ่มความหนานุ่มให้กับเส้นผมผลิตภัณฑ์ของซันซิลจะช่วยทำให้ผมสะอาดนุ่มลื่นและมีกลิ่นหอมนอกจากนี้ยังมีส่วนผสมที่ช่วยบำรุงและปกป้องเส้นผมจากความเสียหายได้ในระดับหนึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานประจำวัน สภาพแวดล้อมภายใน จุดแข็ง Strengths ความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ซันซิลมีสูตรที่หลากหลายถึง 9 สูตรเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคที่มีสภาพเส้นผมแตกต่างกันเช่นสูตรฟื้นฟูผมแห้งเสีย สูตรผมมีน้ำหนักจัดทรงง่าย และสูตรลดการขาดร่วงของเส้นผม เป็นต้น การร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญซันซิลได้ร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมระดับโลกในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทำให้ผลิตภัณฑ์มีความน่าเชื่อถือและมีคุณภาพสูง การจัดจำหน่ายที่ครอบคลุมซันซิลมีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายทั้งออนไลน์และออฟไลน์เช่น Shopee Lazada Tesco Lotus Big C และ 7-11 ทำให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่าย สภาพแวดล้อมภายใน จุดอ่อน Weaknesses การแข่งขันที่รุนแรง ตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมมีการแข่งขันสูงมีแบรนด์อื่นๆที่มีผลิตภัณฑ์และข้อเสนอที่คล้ายกันซึ่งอาจทำให้ซันซิลต้องเผชิญกับความท้าทายในการรักษาส่วนแบ่งตลาด การขาดพนักงานแนะนำผลิตภัณฑ์ การขาดพนักงานที่มีความรู้เฉพาะด้านในการแนะนำผลิตภัณฑ์อาจทำให้ผู้บริโภคไม่ได้รับข้อมูลที่เพียงพอในการตัดสินใจซื้อ
สภาพแวดล้อมภายนอก โอกาส Opportunities การร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญซันซิลมีโอกาสในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ รวมกับผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ และตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค การประยุกต์ใช้กลยุทธ์ใหม่ การนำกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่น่าสนใจสามารถช่วยดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคและเพิ่มยอดขาย สภาพแวดล้อมภายนอก อุปสรรค Threats คู่แข่งที่มีข้อเสนอคล้ายกัน มีแบรนด์อื่น ๆ ที่มีผลิตภัณฑ์ และข้อเสนอที่คล้ายกับซันซิลซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคมีทางเลือกมากขึ้น และลดความภักดีต่อแบรนด์ การเกิดขึ้นของแบรนด์ใหม่ การเข้ามาของแบรนด์ใหม่ในตลาดอาจเพิ่มการแข่งขัน และทำให้ซันซิลต้องปรับตัวเพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาด สภาพปัญหา 1. การแข่งขันที่รุนแรงในตลาด ตลาดผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมมีแบรนด์คู่แข่งจำนวนมากเช่นแพนทีนและ Head and Shoulder ซึ่งมีการนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติคล้ายคลึงกันการแข่งขันที่สูงนี้ทำให้ซันซิลต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ และกลยุทธ์การตลาดอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาดยอ 2. ความสับสนจากการออกแบบบรรจุภัณฑ์ ผู้บริโภคบางรายได้แสดงความไม่พอใจเกี่ยวกับการออกแบบขวดแชมพู และครีมนวดของซันซิลที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันเกินไป ทำให้เกิดความสับสนในการเลือกซื้อ และอาจนำไปสู่การหยิบผิดระหว่างแชมพูและครีมนวด 3. การเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมผู้บริโภค ผู้บริโภคในปัจจุบันมีความสนใจในผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นซันซิลต้องปรับตัวให้เข้ากับแนวโน้มนี้เพื่อดึงดูดกลุ่มลูกค้าใหม่ คู่แข่งขัน 1. Pantene 2. Head Shoulders 3. Dove 4. Clear 5. TRESemmé 6. L'Oreal L'Oreal 7. Herbal Essences
ส่วนผสมทางการตลาด Marketing Mix 1. ผลิตภัณฑ์ Product ความหลากหลายซันซิลมีผลิตภัณฑ์หลากหลายสูตรเพื่อตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกันของผู้บริโภค เช่นสูตรสำหรับผมแห้งเสียผมมันหรือผมทำสี นวัตกรรม การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีนวัตกรรมเช่นซันซิลไดมอนด์ชัย ที่ผสาน lamellar shine เทคโนโลยีและ hydrolyzed keratin เพื่อให้ผมเงางามเปล่งประกาย 2. ราคา Price ซันซิลวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ในระดับราคาที่เข้าถึงได้ง่ายเพื่อดึงดูดกลุ่มผู้บริโภคในวงกว้าง 3. การจัดจำหน่าย Place ผลิตภัณฑ์ของซันซิลมีจำหน่ายทั้งในช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เช่นห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อและแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ 4. การส่งเสริมการขาย โปรโมชั่น การใช้พรีเซนเตอร์ที่มีชื่อเสียงเช่นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่อย่างต้าเหนิง กัญญาวีสองเมืองเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายและแคมเปญการตลาดผ่านสื่อออนไลน์และโซเชียลมีเดียเพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนรุ่นใหม่